สวัสดีค่ะ สเปียกรบเคนียเนอร์ วันนี้น้องปีโคตรจะรวยนะคะ มาสวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดของทุกคนนะคะ นี่นะคะ วันนี้น้องปีจะมาเล่าเรื่องสมุนไพรตดหมูตดหมาให้ฟังนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่คนถามน้องปีว่าทำไมผอมจังเลย โอ้ย เป็นคำถามที่ดีมาก แล้วก็จะตอบให้ได้ความรู้เยอะมากๆ นะคะ สมุนไพรตดหมูตดหมานี้นะคะ น้องปีดื่มกันมาได้ 2 เดือนแล้วนะคะ สามีน้องปีเกิดเรื่องขึ้นว่าจุกเสียบแน่นหน้าอกนะคะ เวลากินข้าวเสร็จแล้วก็ไปนอนหายใจไม่ออก ลุกมาตี 1 ตี 2 ตี 3 โอ้ย น้องปีคิดว่าสามีน้องปีต้องตายแน่ๆ เลยนะคะ แล้วไปเจอคุณลุงคนหนึ่งก็บอกว่า อ้าว ตะวัน ลองเอาน้ำสมุนไพรตดหมูตดหมาไปดื่มดูนะคะ เนี่ยลุงปวดหลังเนี่ยนะ เดินเกือบไม่ได้เลยนะ ปวดเอวเพราะลุงยกน้ำตาลเป็นกระสอบเลยทุกวันเลย วันละ โอ้โห 1,000 กระสอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ พูดไปก็เวอร์ไปนะคะ ลุงบอกว่าปวดหลังปวดเอวนะคะ ตดหมูตดหมาช่วยเราได้เลย จุกเสียบแน่นหน้าอกก็ช่วยได้นะ ตะวันเอาไปดื่มนะ ไปต้มดื่มนะ จะได้ดีขึ้น สามีก็เอามาต้มแล้วก็หายเลยนะคะ นี่นะคะ ปวดขาปวดแขนอยู่งี้นะคะ ต้องไปนวด สามีน้องปีต้องไปเสียเงินให้หมอนวดนะคะ คนที่จับเส้นให้ โอ้โห หลายร้อยมากเลยนะคะ รอบละ 200 กว่าบาท โอ้ย เสียเงิน บางครั้งก็นั่งคิดว่าเอาเงินไปให้ลูกกินขนมดีไหมน้อ นี่นะคะ สมุนไพรตดหมูตดหมานี่นะคะ น้องปีกับสามีน้องปีให้ 1,000,000% ไปเลยค่ะ คนที่จุกเสียบแน่นหน้าอกนะคะ เดินไม่ได้นะคะ หรือชอบนอนกรนนะคะ กรนแบบไม่มีสาเหตุ จนคนที่นอนอยู่ด้วยก็อยากจะหอบผ้าหอบที่นอนหนีนะคะ ได้ดื่มไปแล้วนะคะ คุณจะหายได้เลยนะคะ คนที่อ้วนหรือน้ำหนักเยอะ ไขมันในร่างกายเยอะนะ ลองมาต้มน้ำสมุนไพรตดหมูตดหมาดื่มนะคะ หายจริงๆ นะคะ ทุกคนคะ คนไหนที่มีไขมันอยู่ในร่างกาย หรืออ้วนที่ไม่มีสาเหตุ ชอบกินน้ำอัดลม ลองมาดื่มนะ คุณจะมีความตดด้วยนะ ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลยนะ แล้วก็ทำให้คุณผอมได้นะคะ นี่นะคะ โอ้โห ทุกวันนี้น้องปีกับสามีน้องปีชื่นชอบมากเลย ยกมือให้เลย มี 10 นิ้วก็ยกให้เกิน 10 นิ้วนะคะ เดี๋ยวน้องปีขอเดินแบบก่อนนะคะ โอ้โห มั่นใจมากเลย สามีน้องปีว่า โอ้ย จะมีใครจ้างไปเดินแบบหรือเปล่าเนาะ ขอเดินสักหน่อยเผื่อมีคนเห็นนะคะ จ้ะ เดินค่ะ โอ้ โชว์หุ่นค่ะ มั่นใจมากเลย สามีน้องปีว่าน้ำที่ต้มไว้อะ ตดหมูตดหมาไปดูหน่อยเร็ว น้ำแห้งหรือยังก็ไม่รู้ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปก่อนนะคะ คุณสามี โอ้ย รีบก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ